สวัสดีครับ วันนี้ร้านบูมนะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ SR400fi นะครับ ทะเบียนแท้ศูนย์นะครับ คันนี้ก็จดปี 2015 นะครับ สีเทา วิ่งไปประมาณ 27,000 กิโลนะครับ ตอนนี้ก็ ของเหลวใหม่นะครับ0กิโลแล้วก็พวก ยางเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ0กิโลเช่นกันนะครับ แล้วเครื่องเดินเบาปกติครับ เดี๋ยวเร่งให้ดูนะครับ ไฟสีเหลืองนี่คือไฟเตือนน้ำมันนะครับ น้ำมันมี นิดหน่อยในถังนะครับ สภาพกริปครับ ก็มีเก็บงานให้บางส่วนนะครับ คือเอาไปใช้ขี่หล่อๆได้เลยพร้อมออกทริปนะครับ แผ่นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับ พร้อมขึ้นโอนนะครับ ไปโอนเองได้เลยนะครับ ก็สนใจก็ร้านบูม 0884521524 นะครับ